อย่าลงมาอย่าฆ่ากู
ระหว่าง pickaxe กับขวานอันไหนตัดต้นไม้ดีกว่า
เอาไว้ ในตู้นะ 15 อัน
ดีกว่า
ขวานตัดเร็วกว่า
ขวานดีกว่า
แน่ๆปื้มเอานี่ไปใช้
อุ้ยอย่า ไม่ไม่ ไม่ อย่าเฮ้ย
Thank you teacher.
อุ้ยติดพิษเวรแล้ว เดียงแน่นอน อ๋อออกไม่ตายวะ สถานะติดพิษอยู่ก็แม่งอ้า
ได้หนังมาด้วยพี่ได้หนัง
ขอทำธนูหน่อย
และโหดเพนกวิน
มีไอรอนบาร์ไหม
อยู่ในตู้ไม้อ่ะ
พี่คิดว่ามันโหดไหม
ตู้ไม้ใช่ไหมโอ้โหเต็มเลยของหมดเลยแล้วกัน ทำอาวุธใหม่เลยดีไหมเนี่ย
เฮ้ยใช้ประหยัดดิครับ เราอยู่ยุคที่มันต้องการแล้วนะ
ไอ้อย่างประหยัดนะฮะ เอ้ยพร้อมยัง
เหลือ 12 พร้อมแล้วเหรอ มีธนูแล้วมีธนูแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ธนูฟ้าไม่ได้ธนูม่วงพี่มั่วแล้ว
บ้าเดี๋ยวมันทำลายบ้าน เน่เน่เน่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยต้องขุดหินเยอะๆว่ะ
หินมันเยอะใช่ไหม
เนี่ยขุดดินก็ได้เอาไว้ล็อกไอ้นี่
จะเอาหินหรือจะดิน
เอาดินก็ได้อะไรก็ได้
ดินนี่ว่าดินมีเยอะผมอะ
เอาสัก1,000 กว่าอันน่ะ
พันควานเลยเหรอ แล้วจะไว้ตรงไหน
ไม่เดี๋ยวจะเอาไว้สู้กับเพนกวินไง
อ๋อโอเคมีวิธีอยู่แล้วใช่ไหม วิธีเกียน <laughs> สู้ไม่อย่างศักดิ์ศรีแต่เกียนได้ ใครเปิดอะไรวะ
รถไฟบ้านพี่
อ๋อ ตีมันออกมา
มาตีต้นไม้ออกหน่อยดิ
ไป
ดีมากแล้วขวานนี้ทำไงวะขวาน
ทำใจก่อนแล้วจะได้มา
กวนตีน
ดูถือขวานกับถือดาบ เป็นอะไรที่ Amazing มาก
อามิซัมมาดิ ไอ้ขวานนี้ทำจากนี่ป่ะไอ้เนี่ยที่ตีเหล็กใช่ไหม
ทำใจ
ได้
โอเคแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวดู iron axe iron bar 10กูใช้หมดเลย เอ้ยไม่ใช้ดีกว่าประหยัดไว้บ้าง เพื่อคนอื่นด้วยแหมหล่อเลยเรา
ความจริงมันก็อยากใช้หรอก
ใช้ไปเลย
แต่มันไม่ใช่ยุคที่เฟื่องฟู
เพื่อนฟู
ไอ้ก็ใช้ไปไม่ได้ว่าอะไรก็แค่หามาคืนให้
แค่นี้พอได้แล้วมั้ง
โอเค 400 อันเอง
โอ้โห เจ้าอีกเหรอ ต่อไงต่อไง400อันผมมี130 1,000อันคิดดูดิ แล้วพี่จะสร้างใหญ่แค่ไหนอะลือ
โอ้โหก็เท่าตัวเพนกวินมันอ่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นถ้าไม่ล็อกมันเราตายเลย
โอเคโอเครับทราบเงาหาบ ดูชุดผอมก่อนดิแม่งเริ่มต้นทั้งนั้นเลยของ สู้ใครไม่ได้เลย
มันไม่ใช่ยุคที่เฟื่องฟูอีกแล้ว
แล้วมันเป็นยุคอะไรลูก
ยุคแกบ
ยุคเกรบกินแก่ไว้ก่อนลูก เท่าไหร่แล้วพี่ เท่าไหร่แล้ว
500 500
200ว่ะ ยุคแกลบประจนภัย ใครยิงอะไรจากข้างบนมาวะ ไม่ใช่สะเก็ดดาวตกมานะตุ้มเกิดเป็นโกโก้คัน บ้านเละอะไรเงี้ย สมจริงเกิน300แล้วนะลูก
ร้อยครบพันอ่ะ
ผมว่าพี่ใกล้700แล้วล่ะ
ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย700 แล้ว
ดู มาพอแล้วมั้ง พันกว่าแล้ว
มาเดี๋ยวไปลุย
ยังไม่พออีกเลย
ใคร damage แรงสุดปื้มมั้ง
เพิ่ม damage แรงสุด
20เอง
เออก็แรงสุด
ดู
20
แล้วแหละ
ดาบมันดิดูดาบมันดิ
เองนะ
ดาบหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
เนี่ยไอ้หมดชุดนั้นอะ
ทำไมจะทำเป็นห้องอะไรจ๊ะ
มานี่ปื้มมานี่
ไป
เตรียมตัวนะครับ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดนะรอยเขาก่อน
เฮ้ยเจอนี่เว้ยโอ้ยเหล็ก ไอรอนเดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเขาเก็บ iron แป๊บ
อันนี้ครับนี่เราจะบวกแล้วเย้
แป๊บนึงขอเก็บ iron แป๊บนึงเจอ iron เมื่อกี้
มันช้าเลยวะ
เอาไหม iron นะฮะ มาแล้ว
ไปแล้ว
ข้าวเปิ้ลช่วย
ไปปื้มกดเลย
ปาด
ปื้มกดเลย
กดเลยเหรอ
เอาเลย
กดเลยกด E มาแล้
เอาดิเอาดิเอาดิยิง
ว เอาไม่โอ้
เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยส่งลูกน้องมาทำอะไรโอ้โห
โห
โอ้โห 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 รู้เรื่อง
เฮ้ยอย่าล่อไปที่บ้านปื้มอย่าล่อไปที่บ้านเดี๋ยวบ้านพัง
โอเคโอเค มาดิ
นี่
ไอ้เหี้ยส่งลูกน้องมายิงไอ้เวรไอ้
มาดิ มาดิ มาดิ
ไอ้
มานี่นะ
ไอ้
มานี่
เอาเฮ้ยธนู
มาล่อมาทางนี้ดิล่อมาไกลกว่านี้
ว่าว เฮ้ยมันส่งลูกน้องมา
ล็อกไว้อย่าให้มันออกไป
ส่งลูกน้องเหรอส่งลูกน้องเหรอ อี
มัน
ขออย่าไปที่บ้าน
มันได้ไปที่บ้าน
ก็เดินลงมาสิ
โอเค
เร็ว
เฮ้ยมันยิงอะไรมาติ้ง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 เฮ้ยโหมีจานลูกด้วยไอ้เชี่ยว
ฉันจะมายิงฉันจะมายิงมัน
มีจานลูกด้วย
ตาย
ครับผม
ตาย
ลวงแล้วลวงแล้วลวงแล้ว
ตายตาย
เฮ้ยเอาไอ้บีคอนมาพี่
ครับครับ
ตาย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 
ครับผม
เอาอีกว่าต่อเปล่า
แป๊บนึง
ดาวอีกเหรอ
รี
เมื่อกี้ก็ได้หนังสือนี่มาไม่ใช่เหรอแล้วก็จานบินมัน
พี่จะได้ทำให้นี่ไง
อ๋อเกือบล่วง เกือบล่วงก็ล่วงอยู่ดี นอนด้วย โอ้ยจานบินยังโหด
ต่อเดี๋ยวต่อนอนไปนอนกัน
เดี๋ยวจะเอาอีกเหรอ
เอาดิก็เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่ผ่านภารกิจเนี่ยเอา
เออจริงด้วยโอเคโอเค
สองอัน
แล้วคิดว่า ผ่านเลยตอนเนี้ย ยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
นี่ก็เดี๋ยวรอไปก่อน
ยังเพิ่งจะทำภารกิจโตคาร์ฟเองเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหแม่งปลาขี้มา15
ขี้เจ็บ
ขี้
ขี้เจ็บเจ็บขี้เลยเจ็บขี้เจ็บเจ็บ
ขี้แข็ง ขี้แข็ง
ขี้
ขี้แข็งด้วยโอ้ยนกล่วง
เจ็บขี้
เอ้ามึงบินต่ำวะบินต่ำตายดิ
เจ็บ เจ็บขี้เจ็บขี้
เออ บินต่ำก็เดี้ยง ทำของเสร็จยังทำของเสร็จยัง เออแจม ดูของที่มีอะไรบ้าง อีธนูไม้ธนูฟ้า ใช้ iron bar 15
น่าได้ star map แล้วเว้ย
เย้ แจมพี่เอาแบ่งน้องชายบ้าง
ก็ต้องค่านั่นอ่ะเอามาใช้อีก
ได้เลยจัดให้ เดี๋ยวขอหลอม iron bar แป๊บนึงจะทำธนูอันใหม่8 8 12 20
แล้วถ้าทำ star map ได้แล้วมันจะทำอะไรได้อีก
ก็ทำบอสอีกตัวหนึ่งเพื่อที่เราต้องไปดาวอื่นแล้วแหละเพราะว่าทรัพยากรมันน้อยแล้วแหละ นะ
หมอเริ่มน้อยแล้ว หรือไม่ก็เนี่ยข้างล่างเนี่ย
แล้วบ้านนะ
ก็นั่นไงพี่ก็เลยบอกว่าอย่าสร้างไว้เยอะเอายังไงดี
ก็ย้ายไปอยู่ไว้บนบ้านพี่อ่ะ
อ่าได้ได้
เออเออเออ
มาช่วยกันขุดเลย
ป่าป่าป่า
จะไปเลยเหรอไม่เอาไม่สู้บอลกันต่อก่อนเหรอ
ไปเลยไปเลย
เอาไปเลยใช่ไหมโอเค
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนที่กันสิ
เอาแต่ของไปนะ
เอาของผมก็ quest ไอ้นี่ละ quest สร้างไอ้นั่นอะอะไรวะ
มงไม้อะไรเอาไปหมดเลย เอาแต่ไม้อะ
เอาประตูด้วย
ประตูไปด้วยเออ ที่รอวิญญาณนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ เอาแคมไฟด้วย
เอาไว้ใน
ไม่ กูงก
ล็อกเกอร์พี่อ่ะ
ป่ะ
เย้มาแล้ว
อืมสามชั้นแม่งเลย อ่ะผมให้แถมให้เก้าอี้ด้วยอ่ะ อ่ะแถม
เท่านี้ก็ไม่มีใครบุกยานพี่ได้ละ
อืม
ถึงบ้านพี่จะหายก็ไม่เป็นไร
อ่ะแถมบังให้ด้วย อ่ะแถมกล่องให้ด้วย
โหสโนว์เหรอวะ
แถมแทบทุกอย่าง
ไอ้นี่เนี่ย
อ่ะเอาเตียงไปด้วย นอนก่อน
ตอนนี้ผมถึง quest สร้างไอเนี่ยอะไรแบบที่ทำเมื่อกี้
พี่ทำอะไรนะไป
ทำอะไรวะ
beacon นะ
อือฮึที่มันได้สร้างอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าดาวเทียมอ่ะ
อ่ะพี่สร้างเผื่อไว้ละ
โอเคครับเอาไปคืน
ผ่านยัง
ได้แล้ว quest ก็หมดแล้วดิ
ก็หมดแล้ว
เอ้ามันก็ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วดาวเทียมผมมา
เอ้ยแต่ต้องเอา ไอ้นี่นะเว้ย ต้องเอาของอันเนี้ยเผื่อไอ้เขาแบ่งเอาไปแบ่งกับปื้ม เอาไว้ใช้แล้วจะได้เอาไปทำ metal work แบบรุ่นใหม่
Metal Workstation นะ
เออแบบลาวา
เอาเฮ้ยมันเข้าตัวพี่วานอ่ะ
เอาคืนทำไมอ่ะ
คนคือคนผิด
เอ้ยเดี๋ยวนะมันทำไมมันได้มาเยอะจังวะเดี๋ยวเอาไปดิ
โอ้
แบ่งกัน
ได้ทั้งสี่อัน
เออมันได้ตั้งสี่อัน
สี่อันเฮ้ยแบ่งว่าง
โอเค
thank you
เอาเก็บไว้ทำของ
โอเคโอเค
ไป ย้ายสำมะโนครัว
เดี๋ยวไว้นี่แหละพี่เดี๋ยวก็ต้องเก็บไปเก็บมา
จะเอา
เออว่ะไป
เออว่ะ ไปไปไป
ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่โต๊ะคราฟอะไอเตาเผาพอแล้วมั้งหรือว่าเราเน้นหาของอย่างเดียว
อุ้ย
แล้วมัน
จัดการ
มา
เลย
เจออะไรเจออะไร
เอ้า
ไม่รู้กูคือโอ้ยเหี้ยตัวอะไรดู
กูหนีกัน
โอ้โหขุดดินหนีเลยกู ขุดดินหนีดีกว่า <laughs> กูหนีแล้วกูหนีแล้ว
พี่วานรีบวาร์ปเลย
วาร์ปหนี
กูหนีแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โห
พี่วานบีมหนีเลย
บีมหนีก็โดดบีมหนีอะ
แม่งไม่ไหว ตัวยังโหด เอ้าทุกคนไปไหนหมดแล้วครับ
อยู่ข้างบน
<laughs>
เดี๋ยวไปหาพี่วานก่อน
อีแตก เป็นไงล่ะมาผิดที่ตัวอย่างใหญ่
ไม่เป็นไรสู้เว้ย
<laughs> สู้หวยส้นตีน
สู้เว้ย สู้เว้ยอ้าอ้าครบ
อะไรกูนอนอยู่ กูแม่งตัวอย่างโหดเนี่ยมันบอสไม่ใช่เหรอวะ
บอสตัวนั้นบอสจะดับพวกอาวุธ
สู้เว้ยสู้เว้ยแป๊บนึงขอเลือดเต็มก่อนสู้เว้ย
เฮ้ยแม่ง regen ว่ะมัน regen เลือดตัวเองเนี่ย
เวรแล้วไง
โอ้นรกเอ้ยสู้ยากอย่างงี้
ไปแล้ว
เนี่ยคอปยิงล่อมันมาเดี๋ยวฟันเอง
ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้ยมันนิ่ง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 มัน
เฮ้ยปั๊มมันตามอยู่
ยิงดิยิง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  เอามานาหมด
มันเหมือนสะกิดมันอะ
เออ มึงทำอะไรกูงงกูขันเอาพี่หวานลงมาลงมาลงโอ้ยเยี่ยว
อีวานติอันนั้นเนี่ย และตอบอะไรพี่
โอ้ยเฮ้ยของ ได้อะไรมาวะ
ไม่
ตอบอะไรพี่
ต้องถามอะไรนี่
ได้หอกมาวะหอกธาตุไฟ
เอาเหรอ ดีอะ
โยโย ได้หอกมาแล้วอูกะอูกะ อูกะอูกะไปแล้ว
โห แมปเบต้า
โหไอพี่ไอรอนมาเต็มเลยว่ะ
คุณเล่คุณเล่
เออเนี่ย
โหแม่งรอยังมาเร็วเร็วเร็วขุด ขุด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 
พี่ขุดเองพี่ขุดไว้
โอ้โหหินแม่งตรงนี้ไม่ค่อยแข็งเลย
โอ้โอ้โอ้จอร์ดแม่งทีมโคตรแรงเลย
ซีดซีดซีด
ซีดซีดดิซีด
แหมแต่ก่อนนี้แบบโอ๊ย monster ขี้ตีนว่ะอะไรประมาณนี้
ขี้ตีนนี่มาเจอตรงนี้ดิ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราอะขี้ไก่
ขี้ไก่
เอ้ย NPC เหรอพี่
เฮ้ยไปตีทำไม
เฮ้ย
NPC
บีมก่อน มันจะได้ไม่ตี
โอ้ยเวนเอ้ยไปตี NPC ตะปวกอะไรแล้ว
ไม่ทันละซื้อของไม่ได้แล้วว่า
เน่าเน่าเลยไอเวน
ตาย ก็ไม่รู้เห็นแม่งยืนอยู่ชิบหาย
คนตี
ไม่มันเป็น NPC แหละ
ไม่รู้น่าจะเป็นผู้ขายของว่า
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยพวก
ตีตีไปเถอะเพราะว่ามันโดนตีแล้วอ่ะมันโดนตีแล้วไม่สามารถนี่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวใหม่ก็มา
อืม
คู่แต่มันง่ายนะเว้ย
เฮ้ยทำเงินก็ง่ายเหมือนกันแหละ มันไม่เกินใจหรอกถ้ามันจะทำอ่ะ
โอ้ยขวาแต่คุณเสร็จแม่งหินหรือห่านอะไรวะเนี่ย
มันไม่เกินใจหรอกครับ
เลอ เฮ้ยพี่หวานเห็นข้างบนป่ะนั่นตัวอะไรวะ
ไม่เกินใจ ก็นั่นแหละ NPC
NPC ถืออาวุธเลยนะหัว
เออก็ใช่มันตีแม่งเมื่อกี้
เฮ้ยไม่เคยเจอว่ะ ไม่มันตัวอะไรวะไม่เคยเจอ
เห็ด
ก็เห็นไงแต่มันไม่เหมือนเผ่าพันธุ์พวกเราอ่ะ อ๋ออัปเดตของใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง ไปทักทายหน่อยดิปะ โอ้โห
อ้าวแม่งด่าว่ามึงอีกแล้ว ทำไมวะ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 
เอาดิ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 
ยอมนะเอ้ยขอ
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยดูเลือดดิ
เอ้ยสู้ดิสู้สู้ดิเออ โอ้ย เอาไอรอนมาข้างล่างแป๊บ แม่งยังโหดอ่ะ
โดแม่งเลยของ NPC เนี่ยเอ้ยอุ้ม
อ่ะล่วงเลยเพิ่ม
ไปกระโดดจุ่มลาวา
จุ่มลาวา
และไอเหมียนี่เขาจะซื้อมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาเปิดของทุกอย่าง เล่นไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
มันนะ
ไม่ถึงวันก็ยังได้
เออตีแต่ดอท วันวันตีแต่ดอท
เรื่องพึ่งดอนเถอะ เฮ้ยต้นไม้ต้นอะไรวะเนี่ยดูสิ หรือจะเป็นผลหรือจะเป็นพวกผลผลิตวะ
บอกแม่งไปรอบนึงว่ะบอกว่าซื้อมาแล้วก็ไม่เล่นเปลืองตังค์ แม่งก็จะเล่นนะตอนแรกบอกว่าแม่งจะเล่นเดซี
โอ้ต้นมีเขี้ยวต้นมีหน่ออะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วพี่วานหายไปไหนวะ
พี่วานอยู่บนยาน
เอาชุด เอาชุดมา
เอาดิเอาดิ โอ้ มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ไหนวะครับ
ขวาขวา ดูเข็มทิศเอาก็ได้
เฮ้ยเจอมา
นี่หอกเลย กันตี ไม่ใช่มาหื่นนะเฮ้ย
อะไรก็มันเป็นม้า
เผ่าพันธุ์เห็ดสวัสดีเผ่าพันธุ์เห็ดสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดี
เจออีกแล้วเหรอเอ็มซีอ่ะ
เออเอมิซี่อย่าไปฆ่ามันปุ๊บเป็นผู้เผ่าพันธุ์พืชเลยแหละ แต่เป็นพวกเห็ด พวกนี่สัตว์
เธอเธอน่ารักอ่ะ
วิเขิน
เธอน่ารักอ่ะ เอ็มซีเธอน่ารักจังเลย
โหมาแป๊บเดียวข้ามน้ำแข็งแล้วเพิ่ม
มึงจะ
ไปทางซ้ายทางขวาวะขวาใช่ไหม
ลงเอ้ยไปไหน ขวาขวา
ขวาขวาเลยครับดูเข็มทิศเอาก็ได้
ฆ่าแม่งเลยดีกว่า ฆ่าเลยดีกว่าวะเอาไหม
เฮ้ยไม่เอาไอ้ห่าโหดอยู่ด้วย
งั้นโดของแม่งก่อน
เออโดโดได้มันไม่ว่าหรอก
ขอบคุณครับ
มันใจดีจะตายหรอก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้โดครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
อย่ามาตีผมที่หลังนะครับ
ครับผมท่านน้องไม่ตีผมก่อนนะครับ
นั่นไงพี่วานก็ไปหาเรื่อง
<laughs>
พี่วานแม่งนักเลงแล้วดูชุดแกเลยนะ
ชั่วร้ายดู
เอาว่า
บอกแล้วโลนซาท้ากึ่ม
เอาชุดไปเอาชุดไป
เฮ้ยแล้วผมมาเอาด้วย
เอาชุดไป
โอ้เฮ้ยโยนเบาๆพี่
อ่ะ ตัวทีตัวที
โยนโคตรแรง
พี่ผมเอาด้วย
ให้ปื้มไปแล้วอ่ะ
ไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ไอ้เปิ้ลเอามาให้กูด้วย
แต่ไม่พี่เผลอกดทิ้งหมวกไปวะ มีแค่ชุด
ใช่ครับผมมันอะ
เฮ้ย เอาของมาเอาของมาเอาของมา
เยอะ
โอ้แค่ตีน้ำแข็งยังยากเลยต้องไปทำของจอบใหม่ซะแล้วเฮ้ยขอของหน่อย
อยู่กับปื้ม
ไอ้เปิ้มอยู่ไหนวะ
โอ้โหของ แทบจะไม่มีพลังป้องกันเลยอ่ะ
เปิ้มขอของพิเศษหน่อย
มาเลย
ขอของพิเศษหน่อย
ไม่ใช่โดเรมอนนะ
<laughs> โดเรมอน
แป๊บนึงกำลังไปหา
โดเรมอนตัวอะไรอ่ะ
อ่ะ
นี่มันหน้ากากนี่นี่ว่า
เนี่ยมีแค่นี้เหลือแค่นี้
โอ้โหกางเกงเอามาให้กูทำไมกูไม่ใส่ เสื้อนี้ก็ไม่ใส่
เอาแล้วโยนอีกไม่เก็บโอ้โหขอเห็นคุณค่ามันน้อยไปอีกแล้ว
มันเป็นแฟชั่นนี่ ใช่ไหม
มันแฟชั่นบ้าเลยดูเกาะมันด้วยดิ มันช่วยรักษา
กางเกงอ่ะ
เอาไป
ความ
กางเกงอ่ะกันได้แต่เสื้อกับ
ใส่ช่อง ไม่เอาไป
เสื้อกันกางเกงอ่ะมันเหมือนเริ่มต้นมึงเข้าใจป่ะ
ไม่ต้องเอาไปใส่อันช่องซ้ายนะถึง status ถึงจะขึ้น
เฮ้ยผมเจอเทคว่ะ
เทคอะไรวะ
แม่งผมไม่ยังคนป่า
เนี่ยเทคพุ่งไป
เทคอะไร
อูกะ
ข้างหน้าพี่ Energy Dash อะ
อ๋อไม่ค่อยดีเทคเนี้ย
มาแล้วมีเลือดไหมทุกคน โอ้โหกล่องโดนโดไปแล้วใครได้อะไรไปวะ ชั่วร้าย
ได้เทค
ด้วย
ได้เทคมา
อู้กะอู้กะข้ามาแล้วก็คือคนป่า
พี่เสียดายเทคบิงพี่มากเลย
อ๋อไอ้เทคนั้นน่ะนะ
ไม่เป็นไรหาใหม่ได้พี่เราต้องมีจุดเริ่มต้นกันใหม่
เทค butterfly อะนะ
ไม่บิงอ่ะบิงอ่ะ
อ๋อที่วับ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 เอานะ
เออมันหายากนะ
ได้รออินหมดแล้ว
อูกะอูกะเอาเสื้อไอ้ปื้มมาใส่
เอ๊ะเปล่า แลกเงินอ่ะที่เหลือไว้ให้นะ
ครับผม โอ้ยขุดกันลำบากกันแล้ว ปะโถเว้ย โอ้โหพี่เต็มเลยว่ะ อือหือ iron bar อะไรก็อะไรวะ เซอร์อะไรไม่รู้จำได้ แร่ขาวอ่ะ
แพลตินัม
Silver silver
silver silver
อ๋อ
มา
แพลตินัมยังไม่ถึงหรอกดาวนะ
ยังไม่ถึงเรายังมาเมืองไอมาโลกอะไรอยู่ดูก่อน
เรายังมาดาวขี้เปียกอยู่ไหมฮะ
กี้เปียก <laughs> ดาวแดกแกบ เออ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 